สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาตำสูตรปลาร้านะคะตำปูปลาร้านั่นเองจ้า ปูปลาร้าก็เป็นส้มตำพื้นฐานของทุกร้านต้องมีเลยนะคะ วันนี้ลูกค้าสั่งเผ็ดขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็บางคนก็บอกเผ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เนี่ยค่ะใส่พริกแห้งแล้วก็ตามความเผ็ดด้วยสัก สองเม็ดนะคะพริกสด เพิ่มความเผ็ดร้อนมากขึ้น สักสองเม็ดจ้ะ ใส่โขลกละเอียดแล้วเราก็ใส่ ถั่วฝักยาวนะคะ เพิ่มความอร่อยอร่อย สัก หนึ่งฝักสองฝักแล้วแต่ค่ะใส่ลงไปน้ำมะขามน้ำมะขามวันนี้จะเป็นค่อนข้างที่จะใสหน่อยนะคะเพราะว่ามะขามที่ซื้อมาวันนี้มันเปรี้ยวมากแล้วก็น้ำตาลค่ะตามสัดส่วนในหน้าจอเลยนะคะปุ่มล่างน้ำมะขามนี่เต็ม แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะเต็ม สูตรนี้เป๊ะๆนะคะใครทำก็อร่อยถ้าทำตามสูตรที่เราให้นะ โขลกนิดนึงแล้วก็ตามด้วย มะนาวสองซีกนะคะถ้าเป็นสูตรตำปลาร้าเราจะใส่มะนาวแค่สองซีก มะเขือเทศสองลูกจ้า หั่นลงไปเลย นี่จ้า ก็ โขลกนิดนึงนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นนะคะก็ปูค่ะ ตำปูปลาร้าเนาะตำปูใส่ปูแล้วก็มะละกอนะคะหนึ่งขยุมหนึ่งกำมือ ใส่ลงไปคลุกๆลงไปเลยจ้าเนี่ยค่ะดูจังหวะในการโขลกนะคะ นี่อย่าโขลกละเอียดมากเดี๋ยวมะละกอมันจะไม่กรอบนะคะอย่าโขลกย้ำมากเนี่ยค่ะโขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันนั่นแหละนี่เลยเสร็จเรียบร้อยปูปลาร้ายั่วๆจ้า น้ำปลาร้าสูตรผีบอกอร่อย